สุ่มความสามารถ
ว้าวสุ่มความสามารถ
อ่านใจคนอื่น
อ่านใจคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ ดีจัด ออกไปเดินเล่นดีกว่า
ฉันไปเจอเพื่อนใหม่มานะ เขาบอกว่าต้องการเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อจะเอาเข้ากลุ่ม เธอสนใจไหมมิสุ
น่าสนใจอะ พาฉันเข้าตอนนี้เลย
เฮ้ย พวกมึงควรให้เกียรติเพื่อนไหม เกิดมาชาตินี้ไม่เคยให้เกียรติคนอื่นเลย หรือฮะพวกปัญญาควยสมองก็หมาสันดานเฮียเฮีย
ด่าไปก็เข้าตัวเองชัด
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แหมยี่กะลี มาบอกชื่อทุกคนดีกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผู้หญิงหัวชมพูคิดในใจเหรอวะ ว่ามันชอบ
ฉันชื่อชามุก
ฉันชื่อนานะ
ๆผมชื่อ เอ็ม ผมชื่อเกม ผมชื่อ วายุ
ดิฉันชื่อมิสุค่ะ
ดิฉันชื่ออดินค่ะ
อ่านใจนานะ
โอ้ยจักจะเอายีพวกควยตัดนี้มาหาโคตรป้าโคตรพ่อแม่มึงอะไรวะ
อุ้ยแรงอ่ะอีสัตว์
ด่าใครคะ
ไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าร้อนตัวค่ะ
อ๋อคะ
ใคร
ก็อ๋อไงค่ะ
ใครถาม
อุ้ยแรงว่าแต่ละคำพูดอะ
ก็คนมันโก้โพดอะเนอะ พวกเราไปหาเกมเล่นดีกว่า
แล้วหนูล่ะอ๋อ
ทิ้งไว้นี้แล้วจะไปตายไหนก็ไป
แม่งเอ่ยเข้ามาใหม่แล้วยังจะมาทำเป็นปากดีใส่กูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะได้ตัวต่อตัวกับกูแน่ฝ่ามือกูต้องไปถึงหน้ามันให้ได้เก่นแต่ปากยีกระทิงควายผู้ชายทั้งหมดต้องเป็นของกู
มาแล้วจะลายี่กะรี
ฮ่าฮ่าชอบตอนที่มิสุเล่นอะ
แม่เกมก็ไม่ต่างอะไรจากฉันเลยอีอี
หวานกันมากมั้ง
อย่ายุ่งค่ะสาว คนเขากำลังไปได้สวย
เออยี่หานี้มันชอบเสรอ
จริงครับยีน่าไม่อาย
โอ๊ยทำไมชามุกทำร้ายเราแบบนี้อ่ะเราเจ็บก็เป็นนะ
อ้อยยี่กะรี วันๆก็ทำได้แค่สำออย
พี่เอ็มดูสิพี่ชามุกพูดไม่ดีใส่หนู
ก็สมน้ำหน้าแล้วไหมและอีกอย่างอย่ามาใกล้ผม
ทำไมพี่พูดแบบนี้ใส่หนูล่ะตอนนั้นยังพูดหวานกับหนูอยู่เลยนะคะ
ผัวกูฆ่าจักมาเป็นผัวมึงตอนไหนบอกกูที
อะไรของพี่อดินนี่อยู่ๆก็มาบอกว่าเป็นแฟนกันเฉย
ผมเป็นแฟนกับอดินครับและคุณไม่ต้องมาเสนอหน้า
โอ้ยยีดอก
คนอย่างมึงคงได้เป็นแค่ดอกจัน
โอ้ยยีเฮีย
ก็เหมือนมึงนั่นแหละ
โอ้ย
เกิดมาชาตินี้ไม่เคยเจอคนตอแหลเท่ามันเลย
ฮ่าฮ่าก็จริงนะครับงั้นคุณมิสุลองมาคบกับผมไหม
หาจริงอะ อ่านใจแป๊บ
น่ารักขนาดนี้ใครเห็นก็ต้องชอบขนาดผมยังชอบมารอคำตอบดีกว่าถ้าไม่ก็ทำใจแต่ถ้าได้นี้
ได้ค่ะ
ฮะ
โอ้ยเนาะต้องหนีหยีพวกหานี้อีกไม่กล้าตอบว่าต้องไปหาเพื่อนมาช่วยแล้วไปหาเพื่อนในบุฮาเว้นดีกว่า ไปหาตรงไหนดีหนาไปตรงนั้นดีกว่าตรงกลาง หาเพื่อนค่ะหาเพื่อนที่ตบแรงตบดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตบแรงตบดีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อยูนะ ฉันมาพร้อมกับฝีมือระดับโปรเลยนะ
โอเคดีเลยฉันชื่อหนานะฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ปากหมามากเลยต้องหาเพื่อนที่กล้าตบกับมันเลยเจอเธอแล้วเธอต้องช่วยกันตบกับเรานะโอเคมา
เรื่องแค่นี้ จิบจิบรออะไรก็ออกดีอยากเห็นหน้ามันแล้ว
เออ
ออกไปนานชิบหายอยากด่ามันแล้วอะ เอาพูดปึบมาปรับไม่ตายง่ายนะนี่
ฉันขอคุยกับมิสุเป็นการส่วนตัวหน่อย
ทำไมอะตรงนี้ไม่ส่วนตัวเหรอ
นั้นเข้าตามฉันมาฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยด้วย
แปลกแปลกนะพูดแบบนี้อะ
ใช่ใช่อดินเธอเข้าตามเรามาเพื่อมีเรื่อง
ได้
ผมเป็นโฮมิสุจังครับ
หึงหวงกันด้วยอ่ะเป็นแฟนที่ดี
เธอรอดูตอนมันมานะ มันมาเดี๋ยวฉันบอกว่ารูปมันเคไหม
โอเคดีดี
ทำไมมานานจังว่ามือก็พร้อมพร้อมอยู่เนี้ย
มาแล้วมีเรื่องไร
กว่าจะมาได้นานชิบหาย นึกว่าตายแล้วซะอีก
มึงสิ
รุ่มมัน โอ้ยตากู
สม มึงแดกกูไม่ได้หรอก
ใช่
ถ้ามึงกล้าตบเพื่อนกูมึงจะเจอรางวัลใหญ่ นั่นคือตีนกูเอง
แหมทำมาเป็นปากดี
ก็ไม่เหมือนสันดานมึงละกัน
แม่ทำมาเป็นช่วย
มึงนี่ใช้หัวสมองอะไรคิดว่าถึงได้คบกับยีหานี้
เสือกเรื่องของกู
โทษทีพอดีที่บ้านมีข้าวมีหญ้าให้เกี่ยวเลยเกี่ยวให้ได้มากที่สุด
เก็บก็เก็บไปดิไม่มีใครเขากินหญ้าถ้ามีเขาเรียกกันว่าควาย
มึงชื่ออะไร
กูชื่ออยู่นะ
กูเลี้ยงควายด้วยควายชื่ออยู่นะ
แม่ยี่สัตว์
ถ้ากูเป็นสัตว์กูคงเป็นแมวน้อยน่ารักน่ารักไม่เหมือนมึงที่เป็นหมาทั้งสองตัวพยายามเห่าคนอื่นให้คนอื่นนั้นกลัวตัวมันจริงปะ
และไม่เหมือนมึงที่เป็นเฮี้ยทั้งสองตัวพยายามพูดมากคนอื่นเขารำคาญเรื่อยๆจริงมายีดอก
มึงอยากได้ดอกจันเหรอเดี๋ยวกูซื้อมาให้
โอ้ยน่ารำคาญไปละ
เพื่อนมึงทิ้งมึงแล้วมึงเห็นไหมกูบอกแล้วว่าอย่าคบกับยีหานี้มึงก็ไม่ฟังกู
มึงจะทำอะไรน่ะโอ้ย
ปะออก
เป็นไงบ้างเธอโอเคดีอยู่ใช่ไหมครับ
โอเคดีอยู่คะได้ไปตบยีกะหรี่ด้วยคะ
เจ็บไหมครับมือแดงไหมครับ
ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกคะมันตายแล้ว
นี่ยีมิสุมึงกล้าตีเพื่อนกูเหรอ
มีแต่ควายมังที่ไม่กล้า
มึงมาตีกับกูมาตรงนี้เลยเอาตรงนี้
เอานี้เธอเตะมาออกเหรอ
ใช่
ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังและขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะคะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังและขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะครับ